หนังสือส่งเสริมความรู้ท้องถิ่นเพื่อบูรณาการทักษะภาษาสำหรับเด็ก เรื่อง ฉลองอีดนี้ที่บ้านพรุ Happy Eid at บ้านพรุ เป็นนวัตกรรมสื่อบูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นพัฒนาศักยภาพผู้เรียนโดยมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เป็นพี่เลี้ยง ฉลองอีดนี้เราเจอกับอะไรนะ ตัวฉันนั้นยาว ตัวฉันสีขาว ต้องสาวฉันกิน เธอเรียกฉันว่า หนมจีน Let's call me rice noodles. Rice noodles. Vocabulary are long and white. Long and white. ยาวและขาว ฉลองอีดนี้เธอยังได้พบกับ ตัวฉันสามเหลี่ยม รสชาติฉันเยี่ยม หวานเลี่ยมชื่นใจ เธอเรียกฉันว่า หนมต้ม Let's call me ขนมต้ม Vocabularies are triangle and sweet. Triangle and sweet. สามเหลี่ยมและรสชาติหวาน ฉลองอีดนี้เธอยังได้พบกับ ฉันใช้สวมใส่ ของใหม่ของสวย แบบย้วยแบบเรียบ เธอเรียกฉันว่า ชุดอาบายา Let's call me abaya. Vocabulary are wear and beautiful. Wear and beautiful. สวมใส่และสวยงาม ฉลองอีดนี้เธอยังได้พบกับ ฉันมีห้าเวลา ฉันพาเธอสงบ ฉันจบด้วยขอพร เธอเรียกฉันว่า ละหมาด Let's call me pray. Vocabulary are peace and wish. Peace and wish. สงบและขอพร ฉลองอีดนี้เธอยังได้พบกับ ตัวฉันคือสถานที่ น้องพี่ต่างมาพบเจอ สองเกลอต่างมาพบพาน เธอเรียกฉันว่า มัสยิด Let's call me Masjid. Vocabulary are place and meet. Place and meet. สถานที่และพบเจอ ฉลองอีดนี้เธอยังได้พบกับ ตัวฉันคือแกง รสแรงถูกใจ หมดไวทุกจาน เธอเรียกฉันว่า แกงมัสมั่น Let's call me มัสมั่น Vocabulary are curry and taste. Curry and taste. แกงและรสชาติ อย่าลืมมาแวะเวียนเที่ยวฉลองงานอีดนี้ที่บ้านพรุกันนะคะ ขอขอบคุณโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาและการพัฒนาท้องถิ่น โดยมีมหาวิทยาลัยหาดใหญ่เป็นพี่เลี้ยง ทำให้เราได้มีหนังสือดีๆ น่าอ่าน ไว้อ่านกันถึงบ้านกันเลยค่ะ เจอกันใหม่เล่มหน้าสำหรับเล่มนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย